สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูนุ่นจะพาเด็กๆไปเรียนรู้หน่วยการคมนาคมกันนะคะ เด็กๆรู้ไหมคะว่าการคมนาคมหมายถึงอะไร อ่าถ้าเด็กๆไม่รู้คุณครูจะบอกให้นะคะ เราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ ไปเลย ความหมายของการคมนาคม การคมนาคมหมายถึงการเดินทางติดต่อสื่อสารถึงกันและกัน โดยการขนส่งหรือการส่งข่าวด้วยยานพาหนะ หรือเครื่องมือสื่อสารต่างๆ การคมนาคมแบ่งออกเป็นสามทางได้แก่ทางบก ทางน้ำ และทางอากาศนะคะ การคมนาคมทางบกเป็นการขนส่งทางบก ทั้งส่งสินค้า ส่งข่าวสารต่างๆ ลำเลียงคน สัตว์ สิ่งของ และยังเป็นการเดินทางของมนุษย์ ยานพาหนะที่ใช้ก็มีมากมายหลากหลายชนิดเลยนะคะ ได้แก่ รถยนต์ รถไฟ รถจักรยาน รถจักรยานยนต์ รถบัส รถรับส่งนั่นเองนะคะเด็กๆ การคมนาคมทางน้ำเป็นการขนส่งเก่าแก่ที่มีมาตั้งแต่สมัยโบราณโน้นเลย โดยการใช้แม่น้ำลำคลองเป็นเส้นทางลำเลียงสินค้า รวมถึงการขนส่งทางทะเล และการเดินทางของมนุษย์ด้วยนะคะ ซึ่งยานพาหนะที่ใช้ได้แก่เรือชนิดต่างๆ เช่น เรือพาย เรือดำน้ำ เรือบรรทุกสินค้า และเรือใบนะคะเด็กๆ การคมนาคมทางอากาศ เป็นการลำเลียงคน สัตว์ และสิ่งของจากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่ง โดยใช้ยานพาหนะที่เคลื่อนที่ในอากาศ ยานพาหนะที่ใช้ในการขนส่งก็คือ เครื่องบิน เฮลิคอปเตอร์ จรวด บอลลูน ข้อควรระวังในการคมนาคม เด็กๆรู้ไหมคะว่าการคมนาคมแต่ละครั้ง ไม่ว่าจะเป็นทางบก ทางน้ำ ทางอากาศให้ปลอดภัย ต้องมีข้อควรระวังด้วยนะคะ หนึ่ง ปฏิบัติตามกฎของยานพาหนะที่ใช้อย่างเคร่งครัด ไม่เล่นกันขณะนั่งยานพาหนะนะคะ สอง ตรวจสอบสภาพยานพาหนะที่ใช้ก่อนออกเดินทางทุกครั้ง ต้องตรวจเช็คสภาพให้เรียบร้อยนะคะ สาม ตรวจสอบสภาพอากาศก่อนออกเดินทาง ถ้ามีพายุลมแรง ฝนตกหนัก ไม่แนะนำให้เดินทางนะคะ โดยเฉพาะการเดินทางทางน้ำค่ะเด็กๆ การปฏิบัติตนตามกฎจราจร หนึ่ง ข้ามถนนบนทางม้าลาย สอง คาดเข็มขัดนิรภัยทุกครั้ง สาม เดินขึ้นสะพานลอยเมื่อจะข้ามถนนค่ะ สี่ ควรสวมหมวกกันน็อกทั้งคนขับขี่และคนซ้อนท้ายนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ กับหน่วยการคมนาคม เด็กๆชอบไหมคะ ทั้งสนุกและได้ความรู้ใช่ไหมคะอ่าสำหรับวันนี้คุณครูก็มีคำศัพท์น่ารู้เกี่ยวกับยานพาหนะมาให้เด็กๆได้เรียนรู้กันด้วยนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ คำศัพท์ภาษาอังกฤษน่ารู้ หมวดยานพาหนะ
Airplane, airplane.
เครื่องบิน
Bicycle, bicycle.
จักรยาน
Boat, boat.
เรือ
Bus, bus.
รถเมล์
Car, car.
รถยนต์
Helicopter, helicopter.
เฮลิคอปเตอร์
Lorry, lorry.
รถบรรทุก
Motorcycle, motorcycle.
รถจักรยานยนต์
Ship, ship.
เรือขนาดใหญ่
Spaceship, spaceship.
ยานอวกาศ
Taxi, taxi.
แท็กซี่
Train, train.
รถไฟ
Tricycle, tricycle.
จักรยานสามล้อ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ คำศัพท์ภาษาอังกฤษสำหรับเด็กหมวดยานพาหนะไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ให้เด็กๆฝึกท่องทุกวันและเด็กๆก็จะสามารถท่องได้นะคะ สำหรับวันนี้คุณครูขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกับคุณครูนุ่นได้ใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ